ทั้งลูกค้าในพื้นที่ก็ดีต่างจังหวัดก็ดีนะขับรถมาเนี่ยเพื่ออยากมากินก๋วยเตี๋ยวสุดชิล
ค่ะ โอ้โฮ มันต้องชิลจริงๆอะ
ทั้งห้อยขานะฮะแล้วก็ห้อยไข่แต่ห้อยหัวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
เออ
นี่นะฮะบรรยากาศฮะร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านสุดชิลฮะ
ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวหลายพื้นที่ครับก็แห่แหนมาอุดหนุนนะครับซึ่งร้านนี้ครับตั้งอยู่ริมถนนพุทธบูชาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับหลายคนติดใจในรสชาติครับที่มีเอกลักษณ์นะฮะแถมยังได้บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะฮะใครมาฮะก็ต้องแวะเช็คอินก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะส่วนเรื่องรสชาติของก๋วยเตี๋ยวบอกเลยครับไม่เป็นสองรองใครครับ
ค่ะ
ต้องสั่งเมนูยอดนิยมฮะอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยทรงเครื่องห้อยไข่อ่า
อา
ชามนี้ห้อยไข่สั่งมาปุ๊บแล้วค่อยไปห้อยขาอ่านี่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 
อ้อมีทั้งห้อยไข่และห้อยขา
เครื่องแน่นชามใหญ่ฮะดูซิมีทั้งลูกชิ้นหมูแดงหมูสับกากหมูเกี๊ยวกรอบนะฮะทานคู่กับนะฮะไข่ต้มยางมะตูมหรือว่าตานีนะฮะอร่อยครบทุกรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดถูกใจสายแซ่บในราคา
อา ค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งเจ้าของร้านนะฮะชื่อว่าคุณสุราวรรณสันติวงเดชาครับบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เดิมทีรับราชการฮะรับราชการนี่หมายถึงอะไรฮะวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าไงฮะ
<chuckles> ไม่ใช่
เหมือนอาชีพราชการใช่ไหมอาชีพราชการก็มีโอกาสตระเวนไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างฮะแต่พอปี
รับราชการเออ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับก็เริ่มมองหาอาชีพหลังเกษียณฮะจนตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับก็เอารสชาติก๋วยเตี๋ยวที่ชอบเนี่ยปรับปรุงจนได้รสที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็สร้างจุดขายของร้านด้วยการให้ลูกค้าเนี่ยนั่งห้อยขาชมบรรยากาศริมแม่น้ำน่านแบบนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม ชิล ๆ
สิบเก้า ครับจากเดิมก่อนหน้านี้ที่รองรับลูกค้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะฮะก็มีการปรับลดจำนวนโต๊ะก็ลดลงให้บริการลูกค้าเพียง
ค่ะ
ห้าสิบ คนเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างนะฮะลูกค้าทานก็ได้ยังรู้สึกปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็ทำตามมาตรการของภาครัฐอีกด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้ครับร้านนี้นะฮะหาแบบง่ายๆเลยนะฮะถ้าคุณไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะไปไหว้พระพุทธชินราชเสร็จแล้ว
อาอันนี้ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ อา
ไหว้พระอิ่มบุญเสร็จแล้วยังไม่อิ่มท้องฮะ
ต้องอิ่มท้อง
ร้านนี้ฮะอยู่ใกล้วัดน้องเอ๋ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ
อา โอ้นิดเดียวเอง
ก่อนจะเดินไปร้านนี้นะแวะซื้อกล้วยกล้วยอะไรกล้วยอบก่อนก็ได้โอ้มีอีกมีหลายอย่าง
อ๋อ อา มีเทคนิค มีเทคนิค
มีกล้วยตงกล้วยตากกล้วยอบอะไรโอ้โหรอบวัดเนี่ยอีกหลายร้านนะครับก็ไปอุดหนุนกันได้นะฮะเปิดเก้าโมงเช้าปิดสี่โมงเย็นนะครับ
อา โอ้โฮ แหม อร่อยครบถ้วนเลยนะ แถวนั้นน่าจะของกินเยอะเนาะ
ครับผม ของกินเยอะมาก